บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
นายกรัฐมนตรีกดปุ่มในการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชน 10,000 บาท และเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 รวมไปถึงเตรียมความพร้อมลงทะเบียนเลยค่ะ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน
แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้วนะคะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นสิ่งสำคัญค่ะ และรัฐบาลนี้ค่ะก็เน้นย้ำว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นเป็นสิ่งจำเป็น แล้วก็เราก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ นโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นโดยมากแล้วก็จะเป็นนโยบายที่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของรัฐบาลที่กระตุ้นเศรษฐกิจไปแล้ว1รอบนะคะ แล้วรอบนี้ก็เป็นรอบที่2ค่ะ ที่ในวันนี้เองค่ะ เราก็จะมีการแจกเงินหมื่นนะคะ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ที่ผูกนะคะจะถูกเติมเงินกว่า 30,000 ล้านบาทในวันนี้ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็หวังว่าเงินจำนวนนี้ก็จะสามารถช่วยพี่น้องประชาชนในการบรรเทาทุกข์แล้วก็แบ่งเบาภาระได้ในหลายๆอย่าง แล้วก็
นายกรัฐมนตรีกดปุ่มในการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชน 10,000 บาท และเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 รวมไปถึงเตรียมความพร้อมลงทะเบียนเลยค่ะ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในแต่ละเดือน มีฐานข้อมูลอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าท่านไม่ได้ลงทะเบียน ในการเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ในเฟสที่ 2 รวมไปถึงแอปพลิเคชันทางรัฐ กลุ่มนี้มีข่าวดีนะคะ รัฐบาลเตรียมความพร้อมที่จะมีการปรับเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการเข้าร่วมโครงการให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน มีความชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ
เอาวันนี้ ทุกกลุ่มเรื่องของ Digital Wallet นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังสั้นๆนะแต่ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะครับวันนี้ เงินโอนเข้าบัญชีเนาะเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะครับอย่าเอาไปซื้อหวยหรือว่าดื่มเหล้าหรือว่าเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะทีนี้วันนี้3ล้านคนได้ เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจไปแต่ก็มีคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะครับที่ ได้รายชื่อคือยินดีว่าได้แต่เงินไม่เข้าบัญชีเพราะอะไรกรมบัญชีกลางรายงานว่ายังมีการโอนเงินไม่สำเร็จ ของคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะครับปัญหาหลักๆมาจากเรื่องของอะไร 1. คุณพ่อคุณแม่หลายคนเข้าใจผิดครับคิดว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันคือเงินที่จะได้เหมือนเงินผู้สูงอายุไม่ใช่นะครับเงินก้อนนี้มันคนละโครงการกันมันเป็นเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจมิฉะนั้นแล้วเนี่ยบัญชีที่จะโอนไปให้กับคุณพ่อคุณแม่คือบัญชีที่คุณพ่อคุณแม่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่หลายคน ยังเข้าใจผิดยังไม่ได้เปิดบัญชีนะคุณพ่อคุณแม่ไปเปิดบัญชีแล้วก็รีบไปผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน1คน1บัญชี1พร้อมเพย์นะครับคุณแม่ แล้วก็ รอรอบเก็บตกซึ่งเขาจะโอนให้ทุกวันที่28ของเดือนนะครับ28กุมภาพันธ์28มีนาและ28เมษา ส่วนหลายคนคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอ้าว ก็ผูกพร้อมเพย์แล้วกับบัญชีธนาคารแล้วทำไมเงินมันโอนไม่ได้ คำตอบก็คือบัญชีที่คุณพ่อคุณแม่ผูกนะครับบัญชีธนาคารเนาะ อาจจะเป็นบัญชีที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเปิดเอาไว้นานแล้วแล้วมันไม่มีการถอนเข้าถอนออกเลยเป็นระยะเวลาของแต่ละธนาคารแตกต่างกันนะครับคือมันไม่มีการเดินของเงินในบัญชีของคุณพ่อคุณแม่นานเกินไปมิฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยโอนเงินมาในบัญชีของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าการผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จนะครับมิฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ไปติดต่อธนาคารนะครับไปดูซิว่าเอ๊ะของเราเนี่ยบัญชีมันถูกปิดไปหรือยังหรืออะไรยังไงมันจะได้โอนพร้อมเพย์ได้นะติดต่อธนาคารที่คุณพ่อคุณแม่ผูกพร้อมเพย์แล้วก็เช่นเคยครับเขาก็จะโอนให้เป็นรอบตกหล่นนะทุกวันที่28กุมภาพันธ์มีนาและก็เมษาครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่น่าสงสารมากก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอาจจะไม่รู้ข่าวสารไม่มีใครบอกหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ลงทะเบียนแอปทางรัฐไม่ทันกลุ่มนี้เนี่ยวันนี้ถ้าฟังนะฟังคุณจุลพันธ์เนี่ยคุณจุลพันธ์บอกว่าไม่เกิน2เดือนนับจากนี้ตอนนี้ก็คือมกราใช่ไหมกุมภาอ่ะประมาณสักผมสรุปเองนะมีนาหรือว่าเมษาเนี่ยจะเปิดให้กลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้ลงทะเบียนวันเวลาสถานที่ยังไม่ได้กำหนดแต่ ตอนนี้คือก็มีแนวคิดว่าต้องเป็นคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆอ้าวคำถามคือแล้วคุณพ่อคุณแม่หลายคนมีโทรศัพท์แบบเป็นปุ่มกด แบบนี้ก็คือยังไงจะคัดเลือกยังไงจะตรวจสอบยังไงระหว่างคุณพ่อคุณแม่หลายคนที่มีสมาร์ทโฟนกับโทรศัพท์แบบปุ่มกดหรือบางคนที่ตกหล่นแต่มีโทรศัพท์แต่เป็นแบบสมาร์ทโฟนแต่ไม่ได้ลงแอปทางรัฐเนี่ยกลุ่มนี้จะถูกตัดสิทธิ์ไปด้วยหรือเปล่าอันนี้คือเป็นแค่แนวคิดนะยังไม่ได้ตกผลึกนะ อ่ะแต่ก็ยืนยันว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยประมาณสัก มีนาหรือเมษาเนี่ยจะมีโอกาสได้ลงทะเบียนรอติดตามข่าวสารต่อไป และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ปิดรับสมัครไปปิดลงทะเบียนไปตั้งแต่15กันยายน67คนที่อายุ16ถึง59ปี กลุ่มนี้เนี่ยอะแนวโน้มนะก็จะได้เป็นเงินดิจิทัลแล้วก็น่าจะมีการโอนเนี่ยวันนี้ถ้าฟังจากรัฐบาลนะก็คือน่าจะประมาณสักช่วงนะ เมษาพฤษภามิถุนา ก็อาจจะได้ใช้เงินแหละ อันนี้คือสรุปคร่าวๆ3กลุ่มนะครับเอามีปัญหาอะไรก็เขียนไว้แล้วกันนะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นันนำมาฝากเลยหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ